สวัสดีครับ ผมเพชรจ้าออนทัวร์คนนำทางในช่อง YouTube ครับ ก็เพิ่งกลับลงมาจากดอยช้างได้ไม่นานนะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านครับ อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างทางโครงการร้อยใจรักครับ อือหือฟ้าหลังฝนครับ นี่บรรยากาศสวยงามมาก สบายดีครับ สบายดี สวัสดีครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ฝนตกมาสามวันไม่ยอมหยุดครับ พอดีวันนี้ช่วงเย็นๆนะ ฝนหยุดตกพอดีครับ ก็เลยออกมาถ่ายภาพบรรยากาศให้ได้ชมกันนะครับ นี่คือแถวบ้านครับ ตอนนี้หกโมงสิบเอ็ดนาทีนะฮะ วันนี้วันที่สาม เอ่อ สิงหา สามสิงหาสองศูนย์สองศูนย์ครับ บรรยากาศยามเย็นนี่ฮะ อื้อหือ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณจ๊อบ สวัสดีครับ คุณคำใบพรหมรักษาครับ สวัสดีครับ สบายดีฮะ โอ้โห บรรยากาศสุดยอดครับนี่ บรรยากาศยามเย็นแถวบ้านครับ อยู่กับท้องไร่ท้องนานะฮะ นี่ โอ้โห ภาพและเสียงชัดไหมฮะ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ฝนตกมาสองสามวันนะฮะ วันนี้วันที่สามนะ ก็วันนี้ช่วงเย็นสักสี่โมงกว่าบ้านครับ มาถ่ายภาพบรรยากาศให้ได้ชมกันนะ คลิป เอ่อ เที่ยวดอยช้างนะครับหรืออีกคลิปหนึ่งนะฮะ เที่ยวดอยช้างนะ ใครได้เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมเข้าไปติดตามคลิป เที่ยวดอยช้างกันนะครับ แนะนำร้านกาแฟ ร้านกาแฟที่พักราคาประหยัดคนละหนึ่งร้อยบาทนะ แล้วก็เส้นทางขึ้นลงดอยช้าง จังหวัดเชียงรายนะฮะอำเภอแม่สรวยนะ รถเล็กรถใหญ่ขึ้นได้สะดวกสบายครับ ขึ้นดอยช้างนะ บรรยากาศดีมากครับ ดีมากนะ พี่คำไพบอกว่า เอ่อ ภาพชัดดีครับโหนครับ พี่เจ้าบอกว่าน้ำท่วมบอ ตรงนี้ไม่มีน้ำท่วมครับ <laughs> อำเภอแม่อาย อำเภอแม่จันส่วนใหญ่นี่คือแถวนี้เป็นเนินสูงครับ ไม่มีน้ำท่วมนะฮะ เขตติดต่อ ระหว่างจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายนะครับ อำเภอแม่อายนี่คือเป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ติดกับจังหวัดเชียงรายก็คืออำเภอแม่จันนะฮะ บรรยากาศยามเย็นนะตอนนี้นะครับ นี่ครับ ลูกนี้ไหมครับ ด้านหลังภูเขานี่คือเขตรัฐฉานนะฮะ เขตรัฐฉาน อยู่ในสหภาพเมียนมาคือพม่านะครับ ด้านหลังเขา ด้านหลังเขาลูกนี้นะฮะ ไปนี่คือเขตรัฐฉานนะ มุมนี้ครับ ก็คือเมียนมาคือพม่านะฮะลูกนี้นะครับ นี่คืออยู่ที่ตำบลท่าตอน ตรงนี้คือโป่งน้ำร้อนนะฮะโป่งน้ำร้อนมะลิกาครับ แถวบ้านนะฮะ วันนี้ก็ขับมอไซค์มานะครับ ขับมอไซค์มานะ ก็เลยพามาชมบรรยากาศแถวบ้านครับ อือหือสวยงามครับนี่ ตรงนี้เป็นโครงการร้อยใจรักนะครับนะก็เป็นโครงการที่สนับสนุนให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ห่างไกลยาเสพติดนะฮะตรงนี้นะ และตรงนี้คือจะเป็นชุมชนของชาวไทยใหญ่ ไทยแซม ไทยลื้อ ลีซู แล้วก็ปากากยอนะครับ ตรงนี้นะ อือหือนี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะตอนนี้นะครับ สวยงามมากนี่ฮะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ นี่ บรรยากาศยามเย็นแถวบ้านครับ โอ้โหบรรยากาศสวยงามครับนี่ นี่คือสาวๆชาวลีซูครับ ก็คือรีซอร์นะฮะอยู่กับผมเพชรจ้าออนทัวร์คนนำทางในช่อง YouTube ครับ บรรยากาศยามเย็นนะตอนนี้นะฮะ ฝนหยุดตกแล้วครับ ตกมาได้สามวันนะ เพิ่งได้ออกมาครับนี่ เพิ่งกลับลงมาจากดอยช้างนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะติดตามคลิปดอยช้างนะฮะรีวิวทางขึ้นทางลงดอยช้าง ดอยสูงสำหรับคนที่ยังไม่เคยขึ้นดอยช้างนะฮะชมภาพบรรยากาศกันได้แล้วก็รีวิวร้านอาหารร้านกาแฟแล้วก็ที่พักบนดอยช้างนะครับ ก็ไปชมคลิปย้อนหลังกันได้นะฮะอือหือนี่ครับ สุดยอดนะ บรรยากาศฟ้าหลังฝนนะครับ ตรงนี้คือโป่งน้ำร้อนนะครับ โป่งน้ำร้อนมาริกานะครับ ตรงนี้นะ ภาพค้างแต่ว่าชัด อือหือลุงหนูครับ ลุงหนูแฮมทาโร่ออนทัวร์ภาพภาพค้างแต่ว่าชัดดีครับผม อาจจะเป็นที่สัญญาณเน็ตนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกทั้งวันสามวันนะฮะ วันนี้เพิ่งเพิ่งจะหยุดตกนะก็เลยได้ออกมาเก็บภาพบรรยากาศกันให้ได้ชมกันนะครับ บรรยากาศยามเย็นแถวบ้านครับ นี่ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะฮะเข้ามากดติดตามกด subscribe ในช่อง YouTube นะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่แถวอำเภอแม่อายอำเภอแม่จันอำเภอแม่สายนะฮะอยู่แถวนี้นะ อยู่เขตรอยต่อจังหวัดชายแดนเมียนมา ของจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายนะครับ ก็ช่วงนี้ก็คือ จะมีแต่คลิป ของเชียงใหม่และเชียงรายนะครับช่วงนี้นะมีคลิปแถวสองจังหวัด ภาคเหนือนะฮะ เข้ามาชมคลิปกันได้ดอยช้าง โอ้โหสวยงามเขาดอยช้างนะ ใครที่ยังไม่เคยไปดอยช้างอำเภอแม่สวยนะครับ ดอยช้างอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะฮะ ผมรีวิวทางขึ้นทางลงแล้วก็ที่พักร้านกาแฟของดอยช้างนะฮะ ที่พัก ราคาประหยัดคนละหนึ่งร้อยบาทโอ้โหสุดยอดเลยนะคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีห้องน้ำในตัวห้องน้ำแยกมีทีวีนะฮะโอ้โห สุดยอดครับ ของเกษตรดอยสูงวาวีนะ ลองเข้าไปชมกันได้นะครับรีวิวที่พักดอยช้างนะฮะแล้วก็กาแฟสวยๆนะแล้วก็รีวิวทางขึ้นทางลงดอยช้างนะฮะ ใครที่จะขึ้นมาที่ภาคเหนือนะลองชมคลิปกันได้นะครับ รถเล็กรถอีโคคาร์ขึ้นได้สะดวกสบายครับ และนี่คือบรรยากาศณตอนนี้ก็คืออำเภอแม่อายนะฮะ อยู่ที่ตำบลท่าตอนนะครับ นี่คือฟ้าหลังฝนนะฮะหลังจากที่พายุเข้านะมีมรสุมพายุเข้า และนี่คือ บรรยากาศณตอนนี้สุดยอดครับ เขาลูกนี้นะครับ เห็นเห็นหมอกไหมฮะ เห็นหมอกตรงนี้ไหมฮะ เขาลูกนี้ไปนี่คือเขตรัฐฉานนะ รัฐฉานเมียนมาคือพม่านะครับ นี่คือเขตรัฐฉานนะฮะโอ้สุดยอด และตรงนี้ก็คือ น้ำพุร้อนมาริกาครับ นะ พี่ปีชาครับปีชานะ สวยมากครับใช่ครับตอนนี้อยู่แถวบ้านครับขอบคุณครับสวิตเมืองไทยใช่ฮะนี่คือสวิตเมืองไทยครับ สุดยอดความสวยงามครับนี่ อยู่ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดเชียงใหม่ที่ติดกับจังหวัดเชียงรายนะฮะ และติดเขตชายแดนเมียนมานะครับคือเขตรัฐฉานนะฮะ นี่คือเขตรัฐฉานเมียนมานะครับ ของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไตนะฮะก็คือไทยใหญ่นะฮะชาวไตนะครับ ตรงนี้ครับ อืม สุดยอดบรรยากาศณตอนนี้ครับสวยงามครับนี่ ถนนเส้นนี้ครับ นี่คือผมเพชรจ้าทัวร์คนนำทางในช่อง YouTube ใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะฮะก็ฝากคลิป ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ คลิปเที่ยวในอำเภอแม่สายอำเภอแม่จัน ช่วงนี้นะฮะดอยสะโงดอยช้าง ดอยวาวีแล้วก็ดอยลางนะดอยลางนี่คือ ติดกับชายแดนเลยนะฮะนะ ผมมีรีวิวทางขึ้นดอยลางนะทางขึ้นลงดอยลางแล้วก็รีวิวที่พักที่พักบนดอยลางนะฮะผมมีรีวิวเอาไว้นะ แล้วก็รีวิวทางขึ้นดอยช้างครับทางขึ้นดอยแม่สลองครับ เข้าไปชมกันได้นะทางขึ้นลงแม่สลองรีวิวร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ ดอยช้างดอยลางดอยวาวี ดอยช้างดอยแม่สลองครับ อืม ครับบรรยากาศยามเย็นนะตอนนี้ครับนี่ อ่ะอีกสักหนึ่งนาทีนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามากดติดตามกด Subscribe นะครับ ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศณตอนนี้ท้องนาเขียวขจีนะครับ ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับผมพระเจ้าทัวร์คนนำทางในช่อง YouTube ขอบพระคุณและสวัสดีครับ